สวัสดีค่ะ ทำกินฟินกันวันนี้ มาสุจะชวนเพื่อนๆทำกุ้งดองซีอิ๊วกันค่ะ หน้าตาดีมากเลยนะคะ ชุ่มน้ำชุ่มเนื้อมากๆเลย ไปดูวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกมาสุก็จะล้างกุ้งให้สะอาดก่อนนะคะ แกะเปลือกให้เรียบร้อย แล้วก็จะล้างกับเกลือป่นนะ แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดสะอาดหลายๆรอบเลยนะคะ ให้กุ้งมันเนื้อขาวเด้งไปเลยค่ะ นี่นะคะ กุ้งที่เราแกะเรียบร้อยแล้ว แกะแล้วก็เอาเส้นดำด้านหลังออกด้วยนะคะ มาสุก็จะใช้ไม้จิ้มฟัน แซะตรงนี้แล้วก็ดึงเส้นเขาออก มันก็จะไม่ทำให้ กุ้ง ต้องไม่ต้องผ่าหลังอะค่ะ เอาเส้นออก นี่เดี๋ยวเราไปเตรียม ทำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมน้ำดองซีอิ๊วของเรานะคะ ก็จะมีเป็นน้ำเปล่า อันนี้มาสุจะใช้ประมาณ 250 ml หรือประมาณ 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้นะคะจะเป็นโชยุ มาสุจะใช้เป็นโชยุยี่ห้อนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ยี่ห้ออาซาฮี มีตาฮาลาลเรียบร้อย ซื้อที่แมคโครนะคะ มาสุซื้อที่แมคโคร โชยุอาซาฮีเมื่อกี้นะคะ ประมาณ 1 ถ้วย แล้วก็ซีอิ๊วขาวไทยธรรมดา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืองาขาวคั่ว เอาไว้โรยน้ำดองซีอิ๊วเกาหลี เดี๋ยวเราไปกวนน้ำดองซีอิ๊วกันค่ะ แรกมาสุก็จะใส่น้ำโชยุไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า เสียดาย ใส่หมดเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย รสชาติหวานเค็มอ่ะ ค่อยๆปรุงไปนะคะ คือถ้าใครชอบหวานนะ น้ำตาลทรายเพิ่มได้นะ แต่ว่ามาสุก็ยังไม่อยากใส่หวานจัดนะคะ อยากให้ลองชิมดูก่อนว่ารสชาติที่เราชอบเป็นแบบไหน เราก็จะคนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอเริ่มเดือดมาสุก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็พักน้ำซีอิ๊วดองของเราไว้ ให้มันเย็นก่อนนะคะ พอน้ำดองซีอิ๊วเย็นเรียบร้อยแล้วเราก็มาราดลงบนกุ้งของเราเลยค่ะ ใส่งาลงไปนะคะ เดี๋ยวมะสุจะนำกุ้งนะคะ ไป ดองไว้ในตู้เย็นปิดฝานะคะ เราไปแช่ตู้เย็นไว้1คืน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเราดองไว้1คืนเนี่ย หน้าตาและรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าหลังจากเราดองกุ้งไว้1คืน กับน้ำซีอิ๊วที่เราปรุงไว้ จะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ มาสุจะบอกว่าหน้าตาเหมือนของจริงอีกแล้ว เหมือนที่เราซื้อมาเลยนะ นี่ค่ะ เห็นไหม เข้าน้ำเข้าเนื้อมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเราจะมาชิมกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีของเรากัน เครื่องเคียงของเราก็จะมีเป็นกระเทียมนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็สาหร่ายแผ่น แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ วันนี้ไม่ได้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะ เป็นข้าวหอมมะลินุ่มๆธรรมดา เดี๋ยวเราจะมาชิมกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีของเรากันดีกว่าค่ะ อ้าว เริ่ม ใครกินก่อนดี ชิมซิ ชิมซิ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
ช้อน
ตักข้าว ชิมแล้วนะคะ จะบอกว่าอร่อย confirm เลยนะคะ ลองทำกินฟินกันดูนะ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยนะคะเพื่อนๆ คือสาหร่ายถ้าใครไม่มีสาหร่ายก็ใช้เป็นผักอย่างอื่นแทนก็ได้นะคะ หรือถ้าจะให้อร่อยก็ต้องเป็นสาหร่ายนี่แหละนะ ลองหาซื้อดูตามเซเว่นหรือว่าตามร้าน ทั่วๆไปนะคะ ที่มีเป็นสาหร่ายแผ่นนะ มันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังไงมาสู่ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทำกินฟินกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ